อันนี้ด้านนี้ก็จะติดคลองน้ำประมาณกว้างประมาณ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ยาวติดคลองน้ำด้านข้างนะ ตรงผมยืนนี่ตรงสะพาน อันนี้ก็ติดแต่เป็นคลองน้ำใสนะทีนี้มันน้ำมันนวลๆน้ำกำลังมาฮะ ติดด้านข้างของแปลงประมาณสัก 35 เมตร ถึง 40 เมตรฮะประมาณนี้ และแนวพื้นที่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยติดลาดยาง ติดลาดยางก็กว้างอยู่ประมาณสัก ร่วมๆ25 เมตรฮะ น่าจะ25-26 เมตรประมาณนี้ แล้วก็ติดคอสะพานตรงนี้ฮะ อันนี้ก็คือทางเข้าน้ำตก โกยดก นะ ทางหัวสะพานมานี่นะฮะ มาถึงป้ายฮะ ป้ายขายฮะ2 งาน นส.3 ก ครุฑเขียว เนื้อที่2 งาน ด้านข้างก็จะติด รั้ว ของเพื่อนบ้านนะ ด้านหน้าก็จะติดลาดยาง ความกว้างของลาดยางก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 10 เมตร น่าจะ25 เมตรฮะ ประมาณนี้ฮะ แล้วลึก อีกด้านหนึ่งลึกประมาณ 40 อีกด้านหนึ่ง30 กว่าฮะ อันนี้ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ เจ้าของขายยกแปลงทั้งหมด 1,750,000 1,750,000 นะฮะ ทางนี้ก็ออกถนนใหญ่นะ ถนนใหญ่สี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอย นี่ฮะ ด้านซ้ายภาพนี่เข้าไปนี่ก็คือ แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกโกยดก น้ำตกลานรัก น้ำตกบึงไม้ นี่ฮะ อันนี้ก็คือเขาใหญ่นะพี่ ที่มองเห็น นู้นแหละคือ เขาใหญ่2 งานพี่นส.3 กครุฑเขียว 1,750,000นี่ฮะ ด้านข้างติดคลองน้ำ สนใจนัดดูที่ได้ทุกวันครับ 092 380 4583 ที่ถมแล้วฮะ แต่ยังถมด้านข้างตรงป้ายไปหา ตรงป้ายขายที่ดินนะ ไปหารั้วก็ประมาณสัก5 เมตรเนี่ยฮะ เหลือประมาณสัก10 เที่ยวก็น่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะเอารถไถมาดัน การเดินทางกรุงเทพถึงแปลงก็ประมาณ90 โลนะ อันนี้ก็ห่างแหล่งท่องเที่ยวประมาณสัก3 กิโล2 กิโลข้างในที่เห็นเขาด้วยฮะ ห่างถนนเส้นบ้านนาแก่งคอย หรือ3ตอง2ประมาณสัก3 กิโลเหมือนกันฮะ3 กิโล นี่ครับ สนใจติดต่อครั้งครับ 092 380 4583 ครับ